การก่อกำเนิดระบบสุริยะ ในอวกาศอันกว้างใหญ่เมื่อหลายพันล้านปีก่อน กลุ่มก๊าซและฝุ่นละอองขนาดยักษ์ หรือที่เรียกว่าโซลาร์เนบิวลาได้รวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วง แรงดึงดูดมหาศาลนี้ทำให้เนบิวลาหมุนเป็นจานแบน และใจกลางของมันก็เริ่มยุบตัวลง แรงกดดันและความร้อนเพิ่มขึ้นจนเกิดปฏิกิริยาฟิวชั่น กลายเป็นดาวฤกษ์ดวงแรกและดวงเดียวของระบบ นั่นคือดวงอาทิตย์ของเรา ฝุ่นละอองและก๊าซที่เหลือรอบดวงอาทิตย์ยังคงหมุนวนและชนกัน แรงโน้มถ่วงทำให้พวกมันรวมตัวกันเป็นก้อนหินและน้ำแข็งขนาดเล็ก ก่อนที่จะเติบโตขึ้นเป็นดาวเคราะห์น้อยและดาวหาง บางส่วนรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ดวงต่างๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เช่น ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร มีพื้นผิวเป็นหินแข็ง ส่วนดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไป เช่น ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ส่วนใหญ่เป็นก๊าซ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า ดวงอาทิตย์จะขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดง ซึ่งจะกลืนดาวพุธ ดาวศุกร์ และโลกของเราเข้าไป แต่ก็เป็นเรื่องในอนาคตอีกหลายพันล้านปีข้างหน้าครับ